กา แล้วก็เอายื่นให้เขาเขาก็เปิดเปิดเปิดดูแล้วเขา
ทำอะไรอ่ะแม่
ไม่เอานี่ไม่ทำ
ก็บอกว่า ใช่อยู่จริงๆด้วย
น้ำปิ้งอะไรอ่ะ
เหมือนเขาก็พูดแบบว่า
ปิ้งสาหร่าย
ปิ้งเพื่อ
เชิง
ปิ้งเพื่อทำแกงจืด
เชิงยังไงอะ
แกงจืด
เชิงล้อเล่นด้วย
ปลาหมึก ใช่ไหม
พอโจเข้ามา
ใช่
เหมือนที่เล่นที่จริงเออเหมือนที่เล่นที่จริงเขาก็กลัวว่าเราจะเป็นโรบินฮูดอะกลัวพวกหนีอยู่แล้วก็มาหาคน
เปิดไฟเลยปะ
เอาดิ
แต่งงานอะไรแบบนี้ เราก็เลยบอกไม่นะ ฉันเป็น citizen เออแล้วเขาก็โอเคเราคบกันได้ ลองคบกันดูเนาะแล้วก็เออโอเคเขาก็บอกเขาก็อยากจะรู้เอ่ออะไรหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับตัวเรา
เปิดไฟอ่อนๆ
อืม
เราก็ยินดี หลังจากนั้นก็เขาก็พาเราไป
มาลองดูกัน จะกินได้ไหมเนาะ
ดินเนอร์ต่อ เขาบอกเนี่ยสำหรับคนเอ่อพิเศษ เขาจึงพามาดินเนอร์ เราก็เลยบอกจะไปดินเนอร์ทั้งๆที่ใส่ชุดไปอาออกกำลังกายไปเดินแบบเนี้ยเหรอเขาบอกว่าเขาไม่ใช่คนที่แบบว่าจะต้องมาหรูหรานะใส่เสื้อเชิ้ต
มันต้องทำนานแค่ไหนอะแม่
แขนยาวติดกระดุม
ย่างให้มันหอมให้กรอบ
ทับใน อะไรอย่างเงี้ย
หอมแล้วเอาลงไปใส่นู่นนะ
แต่งตัวภูมิฐาน
ใช่
คือหลงรักเลยแหละ
แล้วผักพวกเนี้ย
ถ้าใส่ตอนจะขึ้น
เสร็จแล้วก็นั่งดินเนอร์กัน
มาดูกัน
ดินเนอร์ก็ไม่ได้กินอาหารอะไรหนักนะ สั่งอาหารเมนูหนึ่งเนี่ย จานหนึ่งเขาก็บอกว่ามันเยอะ
ข้าวนะครับ
เอ่อขอแบ่งเป็นสองจาน เราก็โอเคสองจาน มองออกนอกกระจกไปเราก็บอกเราชอบทะเลนะ
ควันเริ่มขึ้นแล้วครับ
เขาก็บอกว่า เขาเพิ่งจะขายบ้านที่อยู่ริมทะเลไป ริมทะเลสาบ เราบอกเราชอบริมน้ำเขาบอกเขาเพิ่งขายไป หลังจากที่เขาเลิกกับเมียที่เป็นทนายความ
เรียบร้อย
แล้วก็ Good morning แล้วก็แยกเอ่อแบ่งสมบัติกัน
ไปถึง ใส่เลยปะเนี่ยมา
เมียแรกเขาเนี่ยเป็นครู
ชามอ่ะ
ฮะ
เอ่อเขาบอกกับเราว่าด่าเขา
ชาม
เขาบอกตอนนั้นเขามีทุกอย่าง
ใส่ไปเรียบร้อย
มีเรือมีเรือยอชต์ด้วย มีบ้านอยู่ที่เกาะ
สงสัยจะอร่อย
เสร็จแล้วเขาผิดหวังเขาบอกเขาก็เลยเป็นเหมือนเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็กระทั่งมาเจอกับเอ่อผู้หญิงคนนี้เป็นทนายความ อยู่ด้วยกันห้าปี ก็หย่ากัน พาเราเข้าไปนั่งในเรือ
นะครับแกงจืด
มีไวน์ด้วยในเรือนั่น
ปลาหมึก ไส้หมู
ก็นั่งจิบไวน์กันคุยกัน
ปลาหมึกยัดไส้
ปลาหมึกยัดไส้
จนถึงตีหนึ่งตีสอง
สาหร่าย
อืม แล้วก็พาเรามาส่งบ้าน ส่งบ้านพอวันรุ่งขึ้นเราทำงาน
คำแรกว่ายังไง อ๋อเอามาจิ้มฟันออกก่อน
พักเบรกเขาก็มารับเราไปเดิน พักเบรกชั่วโมงหนึ่งพาเราไปเดินแล้วก็กลับมาส่ง เย็นมาก็
มาจิ้มฟันนี้ป้องกันไม่ให้หมู
ถามถามบอกว่าจะให้มา
ปริ้น
ปิ้นออกมา
รับไหมรับไปไหน เอ่อรับไปนั่งในเรือ เราก็โอเคตกลง ก็ทำอยู่แบบนี้ปฏิบัติอยู่แบบนี้ เราก็ถามเขาว่าทำไม you
ปลาหมึกด้วยเด้แม่
you ถึงต้องมาหาฉันทุกวันทุกวันแบบนี้ เขาก็บอกว่าเขาไม่ต้องการให้เราว่าง ถ้าเรามีเวลาว่างเนี่ย เราอาจจะน่าเจอกับผู้ชายคนอื่น เพราะว่าเวลาเราเปิดอีเมลเนี่ยเขาก็ทำเป็นชะเง้อมองเรานะ
โอ้โห
เวลามีเสียงดิ้งเข้ามาอย่างเงี้ยชะเง้อมองเรา
นี่กินเป็นข้าวต้มเลยวะเนี่ย
แล้วก็บอกว่า boyfriend เหรอ เราก็บอกว่า ก็ผู้ชายที่ที่คุยกันนั่นแหละเขาส่งข้อความมาบอก ที่ฉันเรียกเขาแหละพร้อมกับ
เป็นไงบ้างแม่
อร่อยที่สุดในโลกเลย
you เนี่ย เขาส่งข้อความมาเขาขอนัดเจอ
อร่อยที่สุดในโลก
เราบอกเขาไปแบบนี้
โอเคครับ
แล้วเขาก็เลยบอกว่าเขาไม่อยากให้เราไปคบกับคนอื่นเอออยากให้เรามีเขาคนเดียว ตื้นตันใจซึ้งใจ
นี่นะครับปลาหมึก
ยืนกอดกันก่อนที่เขาจะส่งเรา
ปลาหมึกยัดไส้
เอ่อทำงานนะแล้วเขาก็ขึ้นรถไปกับลูกเขาแล้วเขาก็บอกว่า
กับสาหร่าย
เอ่อกุญแจรถ อยู่อ้อเขาเขาเคยล่าสุดคือเขาพาเราเข้าบ้านละเออพาเราเข้าบ้านไปก่อนที่เขาจะไป
นี่นะครับ ไปครับ
backpack เนี่ยแล้วเขาก็บอกว่าคืนนั้นเราก็คุยอะไรกันหลายๆอย่างเขาก็บอกกุญแจรถอยู่นี่นะ
อื้อหือ
กุญแจบ้านอยู่นี่นะเผื่อว่า you อะอยากจะมานอนค้างที่นี่
สุดยอด
ช่วงที่ฉันไม่อยู่เนี่ย.